ใครเอ่ยพระเอกดังเคยตามจีบแอร์ ภัณฑิลา ขอค่าแท็กซี่ ห้าร้อย แต่พอรวยแล้วเชิดใส่ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยเสน่ห์แรงครับสำหรับดาราสาวอย่างแอร์ ภัณฑิลา แถมเรื่องความเซ็กซี่นั้นครับก็แซ่บยืนหนึ่ง เนื้อหอมจนหนุ่มๆนั้นตามขายขนมจีบไม่ว่างเว้น ตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงตอนนี้ ล่าสุดนั้นสาวแอร์ ภัณฑิลานะครับก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักว่า เป็นความรักแบบกุ๊กกิ๊กสมัยเรียนมหาวิทยาลัย ตอนนั้นก็ได้คุยคุยอยู่กับหนุ่มขาวตี๋คนหนึ่ง ซึ่งในขณะนั้นฝ่ายชายยังไม่ได้เข้าวงการ ไม่ได้มีชื่อเสียง เขาก็จะคอยโทรมาหา แล้วก็ชอบมาหาที่มหาวิทยาลัยบ่อยครั้ง ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ได้ชอบเขา มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาโทรมาหาแล้วก็บอกว่า เธอเธอเอาเงินมาจ่ายค่าแท็กซี่ให้ด้วยนะ ตอนนั้นก็คิดว่าใครให้มึงมาวะ ไม่ได้โทรเรียกมาเลย ก็งงมาก แต่ก็ต้องจ่ายให้เขาไป บางทีเราก็นั่งๆอยู่กับเพื่อน เพื่อนก็ซื้อไก่มากินด้วยกัน ผู้ชายคนนี้ก็มาแย่งไก่เพื่อนเรากิน ซึ่งเขาก็มาหาเราบ่อยมาก ไล่ก็ไม่ไป เราพยายามไปทำบุญ สะเดาะเคราะห์ให้เขาออกไปจากชีวิตของเราก็ไม่ไป แล้วทุกครั้งที่เขามาหาเรา ถ้าไม่ให้เราไปส่งที่บ้าน ก็ต้องเป็นเราที่ให้ค่าแท็กซี่เขาไปครั้งละห้าร้อยบาท แล้วเขาก็ขยันมาหาเรามาก ซึ่งมันมีสองวิธีที่จะให้เขาไป คือไม่เราไปส่งบ้าน ก็ให้เงินเขากลับไป แล้วนางก็เอา จนเราเองก็โดนเพื่อนๆเมาส์ แล้วก็บอกให้เอาคนนี้ออกไปจากชีวิตได้แล้ว ไม่ไหวจริงๆ ซึ่งเราก็ขอให้เพื่อนๆช่วย เพราะเราปฏิเสธคนไม่เป็น แล้วเขาก็รู้จักกับรุ่นพี่เรา ก็ชอบมาหาเราอีก หลังจากนั้นสักพัก เขาก็หายไปเอง โดยแอนนั้นยังเผยว่าหนุ่มตีคนนี้เคยอยู่ในวงการบันเทิง แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว พอเขาเข้าวงการมาผลงานก็มากมาย เคยเล่นซิทคอม มีแฟนระดับนางเอกก็หลายคน แถมเคยทำนางเอกน้ำตาตกมาแล้วด้วย หลังจากนี้สาวแอร์ก็ได้บังเอิญเจอหนุ่มรายนี้ ก็เลยทักทายพูดคุย ตอนนั้นเขาก็กลายเป็นระดับพระเอกดังไปแล้ว ตอนคุยกันเขาก็ตอบเราแบบเชิดๆ ก็อวดรวย อวดว่าซื้อคอนโดด้วยเงินสด จนสาวแอร์ก็คิดในใจว่า มึงก็เอาเงินค่าแท็กซี่กูคืนมาเลย ทำมาเป็นอวดรวย งานนี้ครับ ทำเอาข่าวเมาส์ขาเผือกและชาวเน็ต แห่เดากันเพียบว่าผู้ชายคนนี้ที่สาวแอร์นะครับเมาส์ถึงนั้นเป็นใคร เพราะทางมดดำและดีเจบุ๊กโกะนะครับต่างออกอาการและบอกว่ารู้แล้วว่าคือใคร เพราะผู้ชายคนนี้ทำแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นๆเหมือนกัน นอกจากนี้นะครับก็ยังมีประเด็นเมาส์อีกว่าสาวแอร์เคยโดนผู้ชายที่เจ้าตัวไม่กล้าบอกว่าเป็นคนในหรือนอกวงการเคยด่าว่ากะลี เพราะความโมโหอีกด้วย แต่เธอนั้นครับถึงเคยผ่านรักแย่ๆมาแล้วต้องเมาในผับร้องไห้ถึงเจ็ดโมงเช้า แล้วก็มีผู้ชายไม่ดีมายังไง แต่ตอนนี้ครับสาวแอร์ ภัณฑิลานั้นก็มีผู้ชายดีๆมาคอยดูแลหัวใจของเธอแล้ว เป็นหนุ่มรุ่นน้องที่เพื่อนๆนะครับต่างเปิดไฟเขียวให้ผ่าน เพราะเขาดีจริงๆ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ